ไมบางครั้งเขาถามว่าทำไมถึงชื่อต้าวเข็งนะครับ ฉายาทำไมได้ชื่อว่าต้าวเข็งนะครับ ต้าวเข็งก็คือความหมายของมันก็คือมันเป็น คล้ายๆเป็นปลาของภาคอีสานปลาเข็งก็คือปลาหมอนี่แหละนะครับ ปลาหมอเป็นยังไงปลาหมอคือ มันเปรียบกับชีวิตผมนะครับ ปลาหมอเป็นปลาที่ ตายยาก นะครับ ปลาหมอเนี่ย เป็นปลาที่ตายยากแห้งนะครับถึงแม้มันจะแห้งแล้งหรือแม้จะอะไรนะครับ มันจะ ชาวบ้านเขาเรียกว่าบืนตายตะเกียกตะกาย นะครับ ซึ่งมันเหมือนกับชีวิตผมนะครับ ผมเลยชอบ ก็คนก็เลยเรียกว่าต้าวเข็งนะครับผมก็ชอบนะครับชื่อนี้อาจจะบ้านนอกนิดนึงแต่มันก็ดีที่สุดแล้วนะครับ ปลาเข็งมันทนนะครับมันทนมันตายยากนะครับมันก็เหมือนกับคนนี่แหละนะครับตะเกียกตะกายดิ้นรนนะครับปีที่แล้วผมก็ดิ้นรน มาหนักมากไม่ใช่ปีที่แล้วหรอก ดิ้นรนมา ก็น่าจะตั้งแต่ทุกคนดิ้นรนกันหมดนั่นแหละนะครับ ขอแค่เราไม่ท้อนะครับ บางครั้งก็ท้อบ้าง ผมอย่าคิดอยู่เสมอว่า สิท้อจะท้อทำไมแขนขากับมีนะครับ ขนาด ฝรั่งอ่ะผมชอบดูคลิปฝรั่ง พ่อใหญ่อย่างที่เล่าบ่มีแขนมีขานะครับ ไม่มีแขนมีขาแต่สามารถว่ายน้ำได้แล้วก็เป็น กินอาหารได้เองนะครับแล้วก็ เป็นนักพูดได้ด้วยนะครับเนี่ย มันก็เลยเห็นว่าเฮาก็คือครบ32ประการอยู่นะครับ สิพยานเอียงนะครับก็ความหมายของปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งเป็นปลาที่ สุดๆแล้วนะครับผมชอบนะครับปลาเข็ง นะครับ <coughs> ปลาเข็งเป็นปลาที่อดทนนะครับ เป็นปลาที่อดทนมากนะครับ ผมเกิดวันที่ <coughs> 24 เมษายนนะครับ 2538 นะครับ ปีนี้ก็25 ปีนะครับ